นะ มีควาย โอเค ง่ายๆแบบติด 100% เลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ทำไปเรื่อยนะเห็นไหม พอไว้ด้านใต้ขาแล้วกดเห็นไหมครับด้านล่างขานะครับแล้วก็กดตะขบแล้วก็กระโดดยิง เห็นไหม เห็นไหม คือเอาเป้าไว้ ใต้เท้านะครับ แล้วอย่างที่สองก็คือกดสโคปครับ นี่เอาเป้าไว้ ใต้เท้าแล้วกดสโคป เทคนิคที่สามก็คือกดกระโดดนะครับ นี่ แบบนี้ คือผมมาทดลองกับบอท คือมันจะไม่ล็อกหัวนะครับคือมันจะเลยหัวไปนะครับเห็นไหม แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ก็กดยิงไปด้วยนะครับตอนตัวเราลอยขึ้นนะ ดูนะเอาเป้าไว้ ใต้เท้าปุ๊บกดสโคปกระโดดยิงแบบนี้ ดูนะนี่ แบบนี้ ดูนะครับนี่ ครับ เห็นไหมครับ คือมันทำได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ ปืนมันทำยากนะครับเห็นไหม มันก็มีโอกาสติดนะครับแต่ปืนมันทำยาก